เจ้าอยากกินอะไรเจ้าเอาเลยนะ
ไม่รู้แต่อยากกิน
ใช่ไง
10 บาทพี่ 10 ไม้แถม1ไม้จ้า
ลองดู
นี่มาละ
เอาลองดู
อร่อยอร่อยพี่จ๋าลองดูก่อนได้ครับเลือกระดับความเผ็ดได้ไม้ละ10
ลองดู ไม้เท่าไหร่
บาททุกไม้เลยครับ เลือกระดับความเผ็ดได้ใส่กระป๋องได้เลยครับ เป็นหมูหมักงาครับพี่ เผ็ดระดับไหนดีครับ
เอาระดับไหนกลางเหรอ
มากกลางน้อยกลางนะครับ เดินเล่นก่อนนะครับ
เท่าไหร่
60 บาท ขอบคุณครับ สักครู่ครับเดินเล่นก่อนได้ครับนั่งรอด้านหลังได้
โดยเทศบาลนครสมุทรปราการงานของเราครับจัดให้กับเมืองท่องเที่ยวศูนย์กลางจำหน่ายผลผลิตทางการประมงและศูนย์ส่งเสริมพัฒนาเศรษฐกิจจังหวัดสมุทรปราการนะฮะงานของเราจะจัดกันยาวๆเลยครับวันแรกเนี่ยเราเริ่มตั้งแต่วันที่ 24 ธันวาคม 2500 รวมทั้งหมด 12 วันเต็มครับที่พี่น้องชาวจังหวัดสมุทรปราการนะครับสามารถมาช็อปชิมชิลแชะรูปเท่ๆสวยๆกลับบ้านกันไปได้ด้วยเช่นเดียวกันนั่นเองนะครับงานนี้เทศบาลนครสมุทรปราการตั้งใจเนรมิตครับตลาดท้ายบ้านแห่งนี้ให้เป็นดินแดนแห่งเทพนิยายนั่นเองมีจุดถ่ายรูปเยอะมากๆเลยทีเดียวครับไม่ว่าจะเป็นต้นคริสต์มาสยักษ์สูงถึง 10 เมตรทุ่งเมเปิลและดอกไม้ไฟ LED กล่องของขวัญยักษ์ประดับไฟนะครับลานต้นคริสต์มาสพร้อมหิมะจำลองนั่นเองครับซึ่งลานต้นหิมะและ หิมะจำลองของเรานะฮะเปิดไปเรียบร้อยแล้วด้วยรอบแรกคือ 4 โมงครึ่งครับ เราจะมีเวลาอีก 25 นาทีนะฮะเดี๋ยวเราจะขอพักเบรกหิมะจำลอง 25 นาทีเปิดรอบต่อไปตอน 5 โมงครึ่ง 6 โมงครึ่ง 1 ทุ่มครึ่ง 2 ทุ่มครึ่งและรอบสุดท้ายคือ 3 ทุ่มครึ่งนั่นเองนะครับรวมทั้งในงานของเรายังมีมาสคอตลุงซานต้าด้วยนะครับหลังต้นไม้ใหญ่ของเรามี 4 ซุ้มใหญ่ครับที่เราประดับประดากันด้วยเช่นเดียวกันครับหลังจากถ่ายรูปเสร็จแล้วอย่าลืมครับติดแฮชแท็กชื่องานของเราสมุทรปราการ countdown 2026 ครับ เพราะว่าเดี๋ยวพอถึงรอบกิจกรรมบนเวที เราจะมีแก้วน่ารักน่ารักครับ จากเทศบาลนครสมุทรปราการแจกให้กับทุกท่านที่ถ่ายรูปลงโซเชียลพร้อมติดแฮชแท็กด้วย 10 ใบด้วยกันนั่นเองนะฮะ ใครอยากได้ทำตามกติกาที่ผมบอกได้เลยนะครับ และคืนวันที่ 31 ธันวาคมครับ เรามีคอนเสิร์ตจากป๊อปปองกูลและใบเตยอาสยามด้วยนะครับ งานวันที่ 31 ครับต้องขอขอบคุณองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรปราการ เทศบาลนครสมุทรปราการ และหน่วยงานภาคี รวมทั้งเครือข่ายต่างๆด้วยนะครับ ที่รังสรรค์งานดีๆแบบนี้ให้กับพวกเราทุกๆคนเลยทีเดียวนะครับ จุดจอดรถของเรามีด้วยกันทั้งหมด 4 จุดครับ ที่แรกคือที่งานของเรานะฮะคือตลาดเชิงท่องเที่ยวเลยนะครับ ที่ที่ 2 ครับศาลเจ้า